สวัสดีครับผม มาพบกับ เอาแม็คโครลงจากรถอีกแล้วนะครับผมโอ้โห ลงแล้วลงแล้ว โอ้โหเร็วมากครับผม อย่างไวเลยครับผม แซงเลย โอ้โห มือชีพอะไร เสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้โห โอ้โห ไปเลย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 ไม่ต้องมานั่น โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม